แดนวรเวชอวยพรวันเกิดแพตตี้ปีนี้ก้าวเข้าเลขสามเต็มตัวแล้ว ยังคงหวานต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วลงเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับคู่รักอย่างแดนวรเวชดานุวงศ์กับแฟนสาวแพตตี้อังศุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่เสมอ ล่าสุดแดนวรเวชก็ได้โพสต์รูปคู่อวยพรวันเกิดสุดหวานให้กับแพตตี้พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าวันที่ สิบสามทับศูนย์เจ็ดทับสองหนึ่ง หนูก็ยังน่ารักในสายตาพี่เหมือนวันแรกเสมอ ไม่ว่าจะมองแบบภาพเบลอๆหรือมองหนูจากมุมเสยเหนียงขึ้นไปก็ตาม และพี่ก็จะมองหนูด้วยสายตาแบบนี้ตลอดไปนะคะ แฮชแท็ก Happy Birthday อังอัง งานนี้แฟนคลับต่างก็ได้เข้ามากดไลค์ทั้งยังร่วมอวยพรวันเกิดให้กันอย่างรัวๆ ซึ่งก็มีหลายคนเช่นกันที่ลงความเห็นไว้ว่า ปีนี้แพตตี้อายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่ความสดใสและความน่ารักของเธอไม่เคยเปลี่ยน เหมือนถูกสตาร์ฟไว้เลยจริงๆ ขอขอบคุณภาพแดนวรเวชภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ